สื่อมัลติมีเดีย ล่าขุมทรัพย์จากบทความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จัดทำโดย นางปริญภรณ์อุไรรัมย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่
สวัสดีค่ะนักล่าขุมทรัพย์ตัวน้อยๆ ทุกคน วันนี้ครูไม่ได้จะพาไปขุดทองขุดเพชร แต่ครูจะพาทุกคนออกเดินทางล่าขุมทรัพย์แห่งความรู้ ที่ซ่อนอยู่ในบทความที่น่าสนใจ นั่นก็คือใจความสำคัญนั่นเอง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่น นักเรียนต้องเข้าใจความหมายของบทความก่อนนะคะ บทความคือเรื่องราวที่คนเขียนขึ้นมา แล้วนำไปเผยแพร่ในหนังสือ หนังสือพิมพ์ หรือในอินเทอร์เน็ต จุดประสงค์ก็เพื่อเล่าข่าวสาร ความรู้ หรือความคิดเห็น ให้ผู้อ่านเข้าใจ โดยแต่ละบทความจะมีเรื่องสำคัญเพียงเรื่องเดียวที่อยากบอกผู้อื่นค่ะ
ประโยชน์ของบทความ บทความมีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ผู้อ่านสามารถจับใจความสำคัญไปใช้ในการเรียน การทำรายงาน หรือการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง สอง ช่วยให้การจดจำข้อมูลมีประสิทธิภาพ เพราะผ่านการกลั่นกรองและย่อความ สาม พัฒนาทักษะการเขียนเชิงสรุปที่เป็นระบบ กระชับ และเข้าใจง่าย สี่ ส่งเสริมการคิดอย่างมีเหตุผล และการแก้ปัญหาที่อ้างอิงจากข้อมูลจริง
ประเภทของบทความ บทความแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท คือวิชาการ วิเคราะห์ แสดงความคิดเห็น เชิงวิจารณ์ และสารคดี โดยแต่ละประเภทมีเป้าหมายและวิธีการเขียนต่างกัน ทั้งหมดล้วนมุ่งให้ผู้อ่านได้ความรู้ ความคิด หรือความเพลิดเพลินตามลักษณะของเนื้อหาที่ผู้เขียนนำเสนอ
บทความวิชาการ เป็นความเรียงขนาดสั้น มุ่งถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการในศาสตร์ต่างๆ ตัวอย่าง บทความทางสังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แพทยศาสตร์
บทความวิเคราะห์มีเนื้อหาเกี่ยวกับสภาพการหรือปัญหาในสังคม ผู้เขียนจำแนกและอธิบายตามหลักวิชาการ ชี้ให้เห็นสาเหตุ ความสำคัญ และผลกระทบ ตัวอย่าง บทวิเคราะห์เศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา
บทความแสดงความคิดเห็น มุ่งเสนอความคิดเห็นของผู้เขียนต่อประเด็นใดประเด็นหนึ่ง อาจเห็นด้วยหรือคัดค้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตรงกับผู้อื่น ตัวอย่าง บทความแสดงความคิดเห็นต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยี
บทความเชิงวิจารณ์ เน้นการประเมินคุณค่า ติชม มักเกี่ยวกับวรรณกรรม ศิลปะ ดนตรี ภาพยนตร์ การแสดง ตัวอย่างบทวิจารณ์ภาพยนตร์ บทวิจารณ์หนังสือ บทความสารคดี เนื้อหามีสาระน่าสนใจ ให้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน เน้นสาระความรู้เป็นหลัก ใช้กลวิธีการเขียนให้อ่านสนุก ตัวอย่างเช่น สารคดีชีวประวัติ สารคดีท่องเที่ยว สารคดีเชิงบันทึก
ขั้นตอนการอ่านและการเขียนใจความสำคัญจากบทความด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช หนึ่ง อ่านเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเข้าใจภาพรวม และตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร สอง ค้นหาคำสำคัญหรือประโยคที่ซ้ำๆและเป็นสาระหลัก สาม เขียนสรุปใจความ โดยเรียบเรียงสาระสำคัญให้กระชับ ชัดเจน สี่ ตรวจสอบความครบถ้วนให้ประโยคเชื่อมโยงเหมาะสม และสะกดถูกต้อง ห้า สรุปข้อคิดหรือสาระน่ารู้ที่ได้รับจากบทความ